สวัสดีครับ วันนี้ผมจะให้ดูความคืบหน้าของงานที่ผมกำลังวาดอยู่นะครับ งานชิ้นนี้เป็นการวาดภาพสองภาพมาต่อกัน โดยที่ผมจะทำให้เสร็จในภาพรวมทั้งสองภาพก่อนนะครับ ให้พอดูได้ก่อนแล้วเวลามีเวลาว่างก็จะมาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมเรื่อยๆครับ ไม่รู้จะเสร็จตอนไหน คือพอดีแฟนผมเขาจะเปิดร้านใหม่ ก็เลยวาดรูปให้เป็นของขวัญวันเปิดร้านใหม่ของเขาครับ กะว่าจะต้องให้เสร็จภายในเดือนนี้ ครับคือเอาภาพรวมให้พอดูได้ไปแขวนผนังก่อนครับแล้วมีเวลาว่างค่อยไปวาดเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมเอาครับ การลงสีผมก็จะลงค่อยๆลงทับกันไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเสร็จจนกว่าจะพอใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ